สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน
ข้อมูลจากการประชุมครม.ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.นั้นได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น สองพันเก้าร้อย ล้านบาทค่ะให้กับกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดสรรสวัสดิการให้กับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีอยู่จำนวน สิบสามจุดสี่ห้า ล้านคนนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมาก็คือให้มีสิทธิสวัสดิการที่ต่อเนื่องมาประกอบด้วยวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการเกษตรและวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรม สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าอุดหนุนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาอุดหนุนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนอกจากนั้นยังมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะคุณผู้ฟังจากเดิม แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งในกลุ่มนี้นั้นเบื้องต้นก็จะเป็นเฉพาะคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐโดยให้เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะซึ่งในด้านของการจัดสรรสวัสดิการแก่ผู้มีสิทธิ์ตามโครงการนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะบรรเทาภาระค่าครองชีพและค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่องส่วนในกลุ่มของผู้พิการนะคะที่ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการที่เป็นผู้มีสิทธิ์ให้ต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน